เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอาเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ยังไงด่วนเลยนะ ศุภณัฏฐ์สลัดเจ็บ คัมแบ็คลงสนามกับ OH รวนในวันนี้ โดยงานนี้แฟนบอลไทยส่งแรงใจแรงเชียร์นะฮะข่าวดีแฟนบอลไทยศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยสลัดอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขา กระทั่งไม่มีชื่อในการลงสนามในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่าเจ้าแบงค์สลัดหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว และก็พร้อมสลับการลงสนามในเกมต่อไป สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไป OH รวนนะฮะอายุสามปี จะพบกับทางฮูสสตราเกนการแข่งขันในศึกเบลเยียมเนชั่นแนลลีกดิวิชั่นหนึ่งนัดที่แปดของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม คิกออฟกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงช่องฟรีทีวียิงสด อูราวะเรดพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโดยวันนี้เบอร์ ยี่สิบเจ็ด มียิงตุงแตกอย่างแน่นอนนะฮะ เมื่อทางสยามสปอร์ตยิงสดนัดที่สอง อูราวะเรดไดมอนด์เปิดไซตามะรับกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสการแข่งขัน วาย บี ซี บรูวันคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศเลกที่สอง อาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย โดยสนามไซตามะสเตเดียมประเทศญี่ปุ่น วันนี้มาเซียสกอซ่ามีเซอร์ไพรส์ส่งชื่อเอกนิษฐ์ปัญญาอย่างแน่นอน แฟนบอลไทยรอชม นัดนักอ่านัดแรกนะฮะ อุระวะเรดพลาดท่าพ่ายแพ้มารินอสมา ศูนย์ต่อหนึ่ง ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะ จำหน่ายตั๋ววันแรกทีมชาติไทยพบทีมชาติจีน สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยงานนี้นะฮะจำหน่ายบัตรวันแรกในครั้งนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ประกาศวันจัดจำหน่ายตั๋วเข้าชมเกมทีมชาติไทยดวลทีมชาติจีนในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดแรกจำหน่ายวันที่วันแรกนะฮะ สิบหก ตุลาคมนี้สำหรับสมาชิกช้างศึกตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสาม ตุลาคมนะฮะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปส่วนสมาชิกทั่วไปบัตรจำหน่ายวันแรก ยี่สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ราคาบัตรแพงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถูกสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ทางนี้ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนณสนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หลังพ่ายยับไป ศูนย์ต่อแปด สื่อจีนระบายหนักไม่คิดว่าไทยจะทำแบบนี้ปลดนะ โดยงานนี้นะฮะทางควันหลงหลังเกมแรกของการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง ตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์นัดแรกทีมชาติไทยเนี่ยไปบุกเยือนยุโรปครั้งแรกในรอบหลายสิบปีสุดท้ายพ่ายแพ้ให้กับทางทีมชาติจอร์เจียทีมอันดับที่เจ็ดสิบเก้าของโลกไปมากถึงศูนย์ต่อแปดโดยทางควินซ่าควารัสเคเรียดาวเตะจากนาโปลีเป็นผู้ยิงประตูที่แปดปิดเกมเอาชนะทีมชาติไทยล่าสุดทางสื่อจีนรายงานข่าวการแข่งขันดังกล่าวมองว่าความพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยนั้นไม่ใช่ของจริงโดยจีนมองว่าเกมนี้เป็นความพ่ายแพ้อย่างหายนะระดับโลกเลยนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะประเมินประสิทธิภาพที่แท้จริงของทีมชาติไทยได้ สื่อจีนให้เหตุผลว่าทีมชาติไทยชุดนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักไปมากถึงสิบคนทั้งชนาธิปสงกรสิน ธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันสุภโชคสารชาติสารัชอยู่เย็นรวมถึงผู้เล่นตัวหลักๆอีกมากมายหลายคนซึ่งทางสื่อจีนระบายออกมาเลยว่าครั้งนี้เป็นสิ่งที่น่าเบื่อเป็นอย่างมากกับการแข่งขันระดับฟีฟ่าเดย์แต่กลับไม่สามารถประเมินอะไรได้เลยต้องมาพบกับอุปสรรคเหล่านี้ทุกอย่างที่เห็นมันก็เป็นเหมือนดั่งภาพลวงตาซึ่งตอนนี้จีนนั้นกำลังจับตาทีมชาติไทยทุกย่างก้าวเนื่องจากว่าพวกเขามีคิวที่จะต้องพบกับทางการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้กันแล้ว เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโค้ชโย่งเดินหน้าพัฒนาเยาวชนเปิดตัวศูนย์ฝึกซ้อมฟุตบอลแห่งใหม่ในครั้งนี้ โดยโค้ชโย่งอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีผลักดัน ในการพัฒนาเยาวชนเต็มตัวเตรียมเปิดศูนย์ตัวฝึกฟุตบอลแห่งใหม่ภายใต้คอนเซปต์พัฒนาลูกหนังไทยครบวงจรในเร็ววันนี้โดยวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนอทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ปัจจุบันผันตัวไปทำศูนย์ฝึกฟุตบอลเต็มตัวหลังนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกฟุตบอล เอส ที เค Excellence Football Center ที่จะเป็นอีกหนึ่งศูนย์ฝึกเยาวชนในการสร้างนักเตะดาวรุ่งสู่การเป็นนักเตะอาชีพโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะในผอ.ฐานะผอ. เอส ที เค Excellence Football Center ได้เปิดใจนะว่า ต้องขอขอบคุณทางคุณกิตโสพลการสมคิดและก็คุณสิสรินนะฮะรัตาโชติพูนทรัพย์ผู้บริหาร เอส ที เค เมืองนนท์ที่มอบหมายการบริหารการจัดการทั้งหมดให้กับตนซึ่งเรามีมุมมองที่ตรงกันก็คืออยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยและก็เล็งเห็นว่าต้องเริ่มต้นสร้างรากฐานจากเยาวชน เอส ที เค Excellence Football Center ตั้งอยู่ในสนามกีฬาห้าภาคนนทบุรีบนพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่มีสถานที่และก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งสนามฟุตบอลมาตรฐานหญ้าจริงและก็หญ้าเทียมรวมแล้ว ห้า สนามอาคารที่พักห้องจัดอบรมสัมมนาที่รองรับได้หลายร้อยคนและยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะมากมายในการพัฒนาต่อไปในอนาคต โดยเราเองก็มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนคือการฝึกสอนเด็กและเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน แปดถึงสิบแปด ปี โดยไม่เหมือนกับ Academy ทั่วไป เพราะจะเน้นการพัฒนาที่ถูกต้อง โดยให้ความสำคัญกับจำนวนแมตช์ของเกณฑ์การแข่งขันที่เหมาะสมกับอายุ ไม่ส่งทีมดงแข่งเดินสาย จนส่งผลกระทบต่อทางพัฒนาเด็กนะฮะ อีกทั้งทุกคนก็ได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อจะยกระดับทั้งฝีเท้าในสนาม และก็ทัศนคติที่ดินอ่าที่ดีนอกสนาม และการที่เรามีพันธมิตรเป็นสโมสรต่างประเทศ ก็จะเพิ่มโอกาสในการวัดฝีเท้ากับทีมในต่างแดน ทั้งการลงเล่นที่เมืองไทยและการยกพลนะฮะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศในครั้งนี้กันอีกด้วย สำหรับทางเด็กที่มีเป้าหมายอย่างนักฟุตบอลอาชีพ หรือว่ากำลังจะก้าวกระโดดถึงระดับทีมชาติ เรามีคอร์สพิเศษในแต่ละตำแหน่ง โดยโค้ชที่มีโปรไฟล์ระดับทีมชาติมาถ่ายทอดสดประสบการณ์ ด้วยการติวตัวต่อตัว รวมถึงการที่เรามีโควต้าในการส่งทีมลงเล่นรายการ Thailand Youth League ในรุ่นอายุ สิบสี่ สิบหก และก็ สิบแปด ปี ก็จะทำให้เด็กในโครงการนั้นมีเวทีได้แสดงฝีเท้าในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนระดับท็อปของประเทศเพื่อต่อยอดสู่โอกาสบนเส้นทางลูกหนังในอนาคต ส่วนทางผู้ปกครองที่อยากจะหากิจกรรมยามว่างที่เกิดประโยชน์ให้กับลูกหลาน เราก็มีคอร์สสอนฟุตบอลนะฮะ ให้กับเด็กๆที่ต้องการจะเล่นเพื่อความสนุกสนาน และก็สร้างสุขนะฮะ เสริมสุขสุขภาพร่างกายให้แข็งแกร่ง เป็นตัวเลือกนะฮะผมด้วยเช่นเดียวกัน การที่เรามีสถานที่ที่พร้อมทั้งห้องอบรม สนามฟุตบอลมาตรฐาน ทำให้สามารถจัดงานต่างๆได้ ทั้งการอบรมโค้ช อบรมผู้ตัดสิน การจัดการแข่งขันฟุตบอลทุกระดับชั้น รวมถึงการจัดอีเวนต์ต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้จะทำให้ เอส ที เค Excellence Football Center เป็นศูนย์พัฒนาฟุตบอลครบวงจรแห่งใหม่ของเมืองไทยในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ เป็นว่างานนี้นะผมถือว่าเห็นโค้ชโย่งนะฮะมาในแนวนี้ก็แฮปปี้ด้วยนะครับ ก็ฝากสนับสนุนโค้ชโย่งกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงศิริวัฒน์เพชรชรายุทธโชว์ฟอร์มน่าประทับใจช่วยยูสี่ปีอาอุระวะเรดเฮสองนัดเลยนะ โดยสองเยาวชนไทยได้ลงสนามในนามนักเตะอุระวะเรดไดมอนด์ทำศึก เอ่อ เจ เอฟ เอ มินิลีกนะฮะพาทีมชนะสองนัดโดยศิริวัฒน์หวาเอียดและก็เพชรรายุทธโสบุญมาสองเยาวชนไทยที่ได้รับเลือกจากแข้งทัวร์นาเมนต์มิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีไดมอนด์คัพสองพันยี่สิบสามให้ไปฝึกซ้อมกับทีมเป็นเวลาสามวันรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีของทางอุระวะเรดไดมอนด์โดยทางภารกิจในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมของทั้งคู่เนี่ยได้รับโอกาสในการลงสนามในทัวร์นาเมนต์ เจ เอฟ เอ Mini League ทีมอุระวะเรด ยู สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นการแข่งขันของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นจัดขึ้นเพื่อจะให้แข้งอายุน้อยทั่วประเทศได้แสดงฝีเท้ากันในครั้งนี้สำหรับผลการแข่งขันวันแรกอุระวะเรดชุด ยู สิบสี่ ปี เก็บชัยได้ทั้งสองนัด โดยเกมแรกชนะฟุกุชิมะวอติสไป สี่ต่อศูนย์ คือศิริวัฒน์หวาเอียดทำได้หนึ่งประตู และนัดที่สองเฉือนทีมเยาวชนของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น สองต่อหนึ่ง ซึ่งผลงานของทั้งคู่นั้นถือว่าทำได้อย่างน่าประทับใจ สำหรับทางศิริวัฒน์หวาเอียดและก็เพชรชรายุทธโสบุญมาจะร่วมทำการฝึกซ้อมในแคมป์อูราวะเรดที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ